ครับท่านผู้ชมครับ เรามาค่ำแล้วครับ เราก็เห็นน้องแสงควาญวัวนะครับ ก็เนี้ยกำลังหุงข้าวปลาอาหารกันอยู่นะครับ นี่แหละชีวิตของคนเป็นควาญวัวนะครับ ดูแลวัวชน ก็ต้องทำกับข้าวเป็นนะครับ เป็นผู้ชายที่ต้องครบเครื่องนะครับ ตัดหญ้าได้ครับ หยิกวัวได้ แล้วก็
ต้องมี
ซักผ้าได้ ทำเองไหมนะครับ นี่ครับชีวิตของพี่น้องชาววัวชนเราก็อยู่กันพันนี้แล้วครับ นี่ใกล้ค่ำเลยนะครับ ครับ 18 19 อย่าลืมนะครับ สนามกีฬาชนโคทุ่งสงซิตี้ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะทำการชนวัว ทำการแข่งขันวัวครับ 2 วันเต็มครับ วัวเต็มรายการ เต็มศึกทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ครับ เรามาเยี่ยมคู่ 2 ล้านนะครับ คู่ 2 ล้านประจำวันที่ 18 นะครับ ประจำวันที่ 18 นะครับ ครับ 2 ล้านนี้เป็นการชนระหว่างแดงสิงห์เคโพธิ์ดำครับ จากสนามชนโคทุ่งสงครับ ของเสี่ยเคนั่นเองครับ ชนกับดุกด้างออกญาปราบศึกหรือโรโบคอปครับ ของนายไหว้ก็วิเศษครับ คู่นี้ชนกัน 2,200,000 บาทนะครับ เนี่ยครับ เรามาแลกันแค่ๆ วัวคู่ล้านนะครับ โรโบคอปครับ วัวอายุกี่ปีแล้วครับนะ
ไปกับพี่ได้ไหมครับ 7 ปีอะ
7 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ โรโบคอปอายุวัว 7 ปี ชนวัวนี้วัวที่ วัวที่ 5 ครับท่านผู้ชมครับ ที่วัวที่ผ่านมานี้ชนะที่ไหนบ้างครับนะ
ชนะกระบี่
ชนะกระบี่วัวแรกนะ
วัวแรกชนะกระบี่วัวสองวัวสามชนะทุ่งโพ
ครับ วัวสองวัวสามชนะทุ่งโพ วัวสี่
วัวสามมันเสมอที่
อ๋อ วัวสามเสมอที่หัวไทร หัวไทรอยู่นะ ใช่ วันนั้นครับเสมอ
แล้วมาทุ่งโพล่า
แต่มาชนะทุ่งโพล่าสุด แล้วก็ว่าชนที่สนามทุ่งสงนะครับ กับวัวทีมงานของทางสนามนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นแรงใจนะครับ ก็เป็นแรงใจครับท่านผู้ชมครับ มาเชียร์ครับ คู่นี้ฝ่ายชนะรับเสื้อสามารถได้รถจักรยานยนต์จากนายกสุเมธ ผาสุขครับ นายก อบต. นาหลวงเสนนะครับ ก็ขอให้ท่านทนายเอกพูดถึงรางวัลสักนิด ขอบคุณท่านนายก
สำหรับคู่นี้นะครับ เป็นคู่เอกของวันที่ 18 นะครับ ชน 2,200,000 นะครับ สำหรับคู่นี้มีการชิงเสื้อสามารถนะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์จากนายกสุวิทย์ ผาสุข หรือว่านายกวิทย์นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาหลวงเสนนะครับ ก็ขอบพระคุณไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็นั่นคือท่านทนายเอกนะครับ ซึ่งในฐานะครับอยู่กับทีมเดียวกับทีมบริหารครับ ก็พาไปเข้าคอกนี้ออกคอกนู้น ใกล้ค่ำกันแล้ว ท่านจะคงจะเห็นตองว่ามืดไปด้วยฝนแล้วก็ใกล้จะค่ำนะครับ แต่ว่าเราก็ยังต้องทำภารกิจกันต่อ เพื่อเอาลง YouTube ลงเฟซให้ท่านได้เห็นกันชัดๆ ว่าวัวคู่ 2 ล้านสมบูรณ์ และก็ยังอยู่กันจนถึงวันชนแล้วท่านผู้ชมครับ กาท่านไม่ต้องไปฟังข่าวที่ว่าวัวก็พากลับแล้ว วัวฝนตกเข้าค่ายไม่ใช่นะครับ สมบูรณ์ทั้งสองฝ่ายนะครับ สักเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมคู่ชนนะครับ คู่ชนก็คือแดงสิงห์เคโพธิ์ดำกับของนายลือสนามชนโคทุ่งสงนั่นเองครับ ครับท่านผู้ชมครับ เรามาถึงคู่เอกคู่ 2 ล้านนะครับ หลังจากที่เราไปเยี่ยมโรโบคอปมาแล้วครับ เรามาแลคู่ชนนะครับ ก็มืดครับ อย่างที่บอกแหละ หมอนค่ำแหละนี่ครับ ไม่ทำหรือนะครับ ไม่ค่ำก็มืด ไม่มืดก็ค่ำ สองอย่างครับ มืดคนก็มาผสมโรงอีกต่างหาก ไฟก็เหลืออยู่ดวงเดียวนี่ครับ ท่านแลไม่เห็นครับ ผมก็แลไม่เห็นนะเนี่ย เอาแต่เสียงก็พอนะ <laughs> ครับ เนื่องจากว่ามันเนี่ย อยู่ในระยะของการกินหญ้านะครับ ไม่ใช่ว่าพาไปตำแหน่งไหน มันก็มืดไป ตรงนี้เห็นได้ขาวล่าง ตรงนี้แหละแบบนี้นะครับ ครับ คู่ชนของโรโบคอปนะครับ ชนกัน 2 ล้านกับกี่แสนบาท เดี๋ยวผมอ่านก่อน 2 ล้าน 2 แสนบาทนะครับ คู่นี้แดงสิงห์เคโพธิ์ดำของนายลือใช่ไหมครับ อ่านว่านายลือ ครับ ก็สนามชนโคทุ่งสงครับ แดงสิงห์เคโพธิ์ดำตัวนี้ครับ ก็คู่ชนก็คือ ดุกด้างออกญาปราบศึก หรือโรโบคอปของนายไหว้ ก็วิเศษที่เราไปเยี่ยมมาแล้วนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดกับล่างๆ นะครับ อายุว่าสักกี่ปีได้ครับนะ ประมาณนั้นนี่ 7 ปีครับท่านผู้ชม ก็อายุก็ไล่เลี่ยกับตัวนู้นเลยครับ เราชนวัวที่ 4 เลยนะ แต่ว่าพอเปลี่ยนค่ายแล้ว ตากับวัวแรกนะ ครับ ชนมาแล้วสามวัวจากของเดิมครับ พอมาเปลี่ยนค่ายอยู่กับค่ายเคโพธิ์ดำก็ชนวัวแรกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือคู่ 2 ล้าน 2 แสนบาทนะครับ ครับ คู่นี้ก็เมื่อเดียว ท่านทนายเอกก็ขอบคุณผู้มอบรางวัลไปแล้วนะครับ ครับ พร้อมด้วยเสื้อสามารถด้วยนะครับ ครับ นายกวิทย์ อันนี้คือนายกสุเมธครับ ท่านเดียวกันนะครับท่านครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ท่านทนายเอกมีกล่าวเชิญชวนท่านผู้ชมสั้นๆ สักนิดหนึ่งว่าขอเชิญวันที่ 18 19
ครับ วันที่ 18 19 นะครับ สำหรับวัวชนของทุ่งสงซิตี้นะครับ วันที่ 18 เนี่ยมีทั้งหมด 10 คู่ครับ วันที่ 19 11 คู่นะครับ
ครับ
งัวเงินล้านพร้อมชนทุกคู่
คู่เอกไม่ได้ถอนเลย
ไม่ได้ถอนเลย
ครับ ครบตามที่เราไปเยี่ยมมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ การเนี้ยยืนยันกันความพร้อมทั้งควายโน้นควายนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายที่มาเยี่ยมนะครับ